ป้า
โตบานนี่
บุกมารอบซองบัดนี้ได้ทางหน่อไม้
อันนี้ หน่อไม้ดองนี่ก็ใส่11ถุงพุ่นเด้อ
แถมถุงหนึ่งปื้
แถมถุงหนึ่งอีดำมันอยากให้แถมก็แถมให้มัน
ย
พอดีในนี่6ในนี่5เป็น11พุ่น
สั่ง10ถุงให้11 กล้วยกะหาวีกะโตซุกโตบ่เนาะ
เออ กล้วยก็หาวีตัวสุกตัวบ่มันสุกบ่เสมอหากแต่กินได้เบิดแล้วซ้ำนั่น
โอเค โอเค ลอยเอ้ยมาเผากล้วยเด้อลูกไม่ใช่เข้าสวน
เต็มรถหนึ่ง ผู้ดี เออเห็นได้ทองยางผู้ดีเต็มรถหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลายวี20,000คือเก่าเนาะ
โดย
หาวีกะ100,000บ่
บ่ได้ลายฮอดหาดอกอันนี้บ่ลายมันบ่ได้เป็นวีเป็นหยัง
โอ
อันนี้นะลายซาวอันนี้นะสิลายน้ำแต่10หนึ่งแหละ 40เออตั้งให้กินให้อยากซอยกัน
้ แล้วแต่เจ้า สิลงวัดนำได้นี่นะ
ลายวีละ 10 โดยลายแต่วีละ10,000เอาขอวีเดียวละ20,000
หน่อไม้ก็สิลงวัดนำทาน ผู้ ผู้ใหญ่ใจดี
เออ
ซื้อซอยเจ้า
โอ้มันมีไม้บ่
สิเอาลงวัดนำหน่อไม้กับมะกล้วยนั่น
โดย ขอมขอบใจหลายๆ
ให้พรเพิ่นโลดปีใหม่นี่ก็ได้
กินรถอีร้อยนี่ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อให้คำบุญคำนำสู้ ให้โชคให้มานคือเก่าจะสิได้มาสอนแม่ใหญ่ทองแม่ใหญ่ทองก็อยู่ดีมีแห้งเทิงผู้
สาธุ สาธุเด้อคุณพี่เอ้ย
เจ้าของเกาะคือกันลูกหลานให้ห่ำให้มีร่ำรวยอยู่ดีมีแห้ง
สาธุสาธุสาธุ
เออ
จะแม่นอยากได้บุญนี่
เออสาธุทำบุญทำทานกัน
จักอยู่ไสยายเฮาบ่เห็นฮอดบุญน่ะ
อ้าวมันบ่เห็นตอด
บ่เห็น หากได้เฮ็ดแล้วแบบคันได้เฮ็ดบุญน่ะคือว่ามีแฮงยา
แมนแต่ตัวนั้นแหละบุญ
วยาวได้หัก เออหากบ่เห็นบุญน่ะจะว่า
หน่อไม้ดองนี่ก็ใส่11ถุงพี่น้อง
<coughs> โผนมึงดู
แม้แต่หน่อใหญ่ๆยังคมเจ้าเจ้าอยู่
ก็มากันเอาผักที่เหลือไว้แหละพี่น้อง
ขึ้นก่อน
ไปเขาเก็บผักอีหลาเผาเด้
คุณก็เอา ไปเขาไปเก็บอีหลาเผาเด้อไก่ไก่ได้
อย่านไก่ อย่านั่งโลดได้อลูกกับขาขำมันอันน่ะ
ไก่ได้ ไปพวกเรา
โอ้พี่น้องเอ้ยขอบคุณคุณพี่หลายๆบุญน่ะบ่เห็นดอกบ่ได้มีเป็นโตพี่น้องก็คือว่าวหั่นแหละแต่ว่า
แน่ ลืมทงยางเลย เดี๋ยวจะเอาใส่ทงยางกล้วยก็ได้
จักสิว่าแนวใด แต่ว่าทำทุกมื้อบุญน่ะ จักเพิ่นมาจังใดบุญฮะบ่เห็นเป็นโตพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทุกคนน่ะก็อยากทำแท้ๆบุญน่ะพี่น้องเอ้ย
มาทำบุญนะเมื่อบ่ให้ป้อยให้ด่าผัวหาด่าลูกด่าเต้าอยู่เฮือน
<laughs>
สบายดีพี่น้องแม่เฮ้ยเว้า มาทำบุญแต่เมื่อโอ้ยบักห่ามึงเอ้ยเพราะว่า อันนั้นบ่บุญ
เจดำกระซาเอื่อยมาถือเมื่อซอยพี่น้อง
มาทำบุญแล้วเมื่อบ่ให้ด่า
เอาพักตัวใดพักตัวใดบอกมากะส้มน้ำมือตัวใดน้ำ
เอาสลัดแล้วก็ผัก เฮาสิมาเฮ็ดหมูกระทะเด้
เออเออ
เฮ้ยเอาบ่ผักมาคั่นส้มผักกาดตัวนี้
เอาเอาเอา
ไปแม่เขาไปเก็บซอยลาว ผักน่ะ100 บาท ให้แล้วตื่มหายน้ำมึงแล้วแต่มึงนะเสี่ยวมึงไปเทียงไปตีกันโลดไป
กล้วยกับเคลียร์แล้วอันน้องไม้กับน้องกับแถมแล้วท้องหนึ่งแล้ว
เออ น้ำไม่ดองกระแทมกล้วยกล้วยกระเคี้ยแหละเฮ้ยเพิ่นแถมถุงหนึ่งเว้ย
เอาให้มาอยากท้อง
บ่แถมเนี่ยกูกระเพกูก็ได้ก็ไม่ให้กินเครื่องเจาะ
<laughs> คุณพี่คนสวยเพิ่นว่า เอาเขาวัดหาถุงหน่อไม้นะกับกล้วยเอาลงวัดวีหนึ่ง คุณพี่ว่า เดี๋ยวมาบุกสวนรอบซองพี่น้องเอ้ยหาเจดำมาตีกับอันเจ้าของสวน
โอ้ย มึงเอาไว้อันแน่มันอยู่ผักกาดใหญ่นะ
บ่ กูบ่เอาแนว เฮ้ย แก่นกูอัน คัดกะคิ้วบ่อึด เฮ้ย กูจะเอาไว้หยัง มันเสียนาน กูสิบ่งผัก
พาสาวเอื้อยกับเจ๊ดำมาบุกสวนยายทองพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นดีใจสุดๆ แหละมื้อนี้นะ ได้ตังค์อันหลายร้อยบาท ป้อยด่ากูจนว่าบ่ยัง บ่เห็นกูเฮ้ย เพิ่นป้อยกู เออ
บ่ด่าได้ไงวะ
<laughs> ปล่อยให้เฮาตายพี่น้อง มันตายแล้วบ่ บ่เห็นหน้ามัน เพิ่นบ่ได้ขายผักพุ่นนะ
ปล่อยให้อันตายแล้วบ่วะ ขอผักไว้เด้อว่ะ
<coughs>
เดี๋ยวบอกขวัญหัววานนี่ บ่จักได้ว่าหัวมันก็ได้ เออ
หมดไต
มันก็ออกติลูก
ออก ออกแต่หั่นนะลูก ออกมา เออ
ก็ซื้อซอง ซื้อเป็นซองที่แบบใหญ่ไหม มันหักแบบต้นน้อยต้นใหญ่
ซื้อเป็นซอง ซื้อมาจากซองอะนะ
ซื้อมาบางไดนี่ <coughs> สูตรก่อนนะซื้อมาสาม สูตรนี้ซื้อมาหก
อันนี้เฮากินกับอันหมูกระทะก็ได้เยี่ย ผักตัวนี้
ได้อันนี้
แล้วก็ผักกาดตัวนั้น
นั่นผักกาดขาวน่ะแซ่บ
ผักกาดขาวนี่กินหมูกระทะแซ่บ จุ่มจีนเฮาน่ะเยี่ย
มีแต่ผักกาดขาวนั่นแหละ
เฮากับอีเยี่ยน่ะมักจุ่มจีน เจ๊ดำน่ะกินจุ่มจีนบ่เป็นว่าซั่นเยี่ย
เราคิวทางเจ๊เฮาก็ได้
ของเฮาน่ะ ของกูน่ะยังเกี่ยวเคิ่งกระปุกก็สิอยาก
บ่เอาบ่ผักหอมเปาะ
เอาอยู่ กะอิจฉาอยู่เด้ โอ้ย ของเฮาก็หลายอยู่เด้ ยายบ่เอาก็อย่าไว้ขายให้ผู้อื่นโลด หลายอยู่ หอมเปาะเฮาก็สองนาน <coughs> เอาแต่ผักกาดขาวๆ กูดนั่นแหละ
บ่พอก็เอาอีกผักกาดขาวนะ เฮ้ย บ่พอก็เอาอีกผักกาดขาว อย่าบ่พอ
เฮ้ย เอ็งสิบอกตัว
เอาอีกถุงหนึ่ง
นี่บ่ เออ โตก็ไปซื้อคุนะมาไว้เนี่ยกูว่าเฮ้ย
คุยังเฮ้ย
อ้าว พอมาซื้อผักกระแถมคุแต่ว่า
โอ้ย มีทาง กูแถมคุ
เอา
ผักก็สิแถมแต่ถุงยางมันก็
เพิ่นว่ากล้วยแล้วแบ่งให้ร้านสีเขียวนำ กล้วยนั่น แล้วก็หน่อไม้นะเอาลงวัดห้าถุง แล้วก็เหลือหั้นไว้ให้เจ๊ดำซุปสู่กิน เพิ่นว่า หน่อไม้นะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณพี่หลายๆ เนาะ โอ้ย
คือยังนั่นน่ะคือเสียม
แม่ยังนั่น เราไปตักน้ำบ่ น้ำสางในใส่เขาขวัดบ่ เจ๊
จักนายจะนำมันก็ตายบ่ได้ประกันภัยนะ
เจ๊ดำกำลังเก็บผักเมือคั้นส้ม
บ่เสียแล้ว
เอาเมือคั้นส้มว่าซั่น ผักกาดตัวนี้พี่น้อง น่าใส่ อีเอื้อยพ่อติผักกาดกูดน่ะ หลายคนนะกินนะ มันสิพอบ่
เอาอีกถุงหนึ่ง อีกถุงหนึ่ง
เอามีดนะมาตัดอีกเลยพู
ก็ตัดเอา
อันนี้ก็แม่ใหญ่เป็นผู้ตัด อันหลานเป็นผู้ลุก
<laughs>
เอาถุงนี่
เอานำอีดำนะถุงน่ะ เอา
<coughs>
หลานก็เป็นคนขุดพู้น ป๊าด
ขุดซอยกัน หอมเปาะกูเห็นนะมันกระแตก
เจ๊ดำสิเป็นลม เหลืออยู่สามสี่อย่างเท่านั้นได้ผักแล้วนี่ ผักกาดซ้อม แล้วก็ผักกาดคั้นส้ม แล้วก็ผักกาด
บอกว่าให้เลือกเอาเองโลดเด้อ อันน้อย
มึงก็เอาตัวใหญ่ๆ ให้ ผักกาด อันนี้เขาเอิ้นผักกาดหยัง ใบกูดๆ
ผักกาด ผักกาดขาว
ผักกาดขาว ผักกาดกูด
ผักกาดห่อนั่นเด้
เออ ผักกาดห่อ <coughs> ต้นน่ะใหญ่ดี อู้ อีเอื้อย โพดโพ ป๊าด พี่น้องเอ้ย สาธุบุญนำคุณพี่หลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ คุณพี่เอ้ย
แม่คนสวยหลายๆ เด้อค่ะ
ปีใหม่
ให้เลือกเอา เฮาก็สิเลือกเอา
ปีใหม่นี่ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีตลอดไป ให้มั่นให้ยืน ให้อยู่ดีมีแฮง เอฟซีทุกคนทุกท่านคือกันเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาฮับชม ให้ได้บุญกุศลนำกันหลายๆ เอฟซีบอกว่าหน้าเจ๊ทรายนั่น แต่เฮ็ดช่องใหม่ๆ น่ะหน้าขาว แม่นอยู่พี่น้อง เป็นนำเลือดนำยางเนาะ พัดแต่ว่าเฮา พัดแต่เฮาลุลูกออกนะ มันเป็นมาเลยพี่น้อง เป็นนำเลือดนำยางเนาะ สบายดีพี่น้อง ขึ้นจากวัดนะพี่น้อง กินข้าวกินน้ำ ล้างถ้วยล้างบ่วงแล้ว แล้วก็พากันขึ้น <laughs> อีเหนา เลือดซั่วกูออกเบิดแล้ว มันเหลือเลือดยังเลือดดำเต็มหน้ากูอยู่ ผีประสาททำหน้า
ซั่วนั่น เอาแต่เลือดดี เอาเลือดซั่วผัดบ่เอาออก
เออ เอาแต่เลือดดีออกอะนะ กูก็บ่ฮู้แล้ว <coughs> เอาแล้ว เอาแล้ว เอาถุงหนึ่งแล้วก็ยา เต็มถุงแล้วบ่ฮะ
เอาตัดโลดนะ เอาโลดนะ ตัดให้มันเต็มถุง
พอแล้ว ผักคั้นส้มมึงนะ เมือแล้วมึงก็คั้นเด้อ
เช้านี้เฮาก็คั้นแล้วนะ เพิ่นก็ซ้ำ
เมือก็ล้างตากแดด สิไปหนองสะโนยังว่า
ยังมาแหลกกับน้องสโนอยู่พี่น้องเอ้ย
น้องสโนน่ะ
บุญบ้านเขา
อีเอื้อยชวนไปกิน
อย่าลืมขนมมาให้กูกินเด็ดขาด
บุญบ้านน้อง
เอาแล้ว เอาแล้วเอื้อย
เออ บุญหลักบ้าน บุญกุ้มเขาเขาเด้อ
<coughs>
บ่
น้องไผ่ต่างหากบ่
บุญกุ้มเขาเขา
จับดูสิจ่ายเงินเรา
น้องสโนนะ
สะออนเด้ว่าซั่น
เบิ่งเด้อ
สะออนเด้ว่าซั่น
ไล่ตัวมื้อเช้านี่ 300 ก่อนเนาะ จะง่ายเนาะยาย
เออ เออ เออ
จังไล่หน่อไม้กับกล้วย
เออ
โตเอาลงวัดนะ 200 เฮามาเอาอีก 100 เป็นสาม ยายทองกระดองดากหักดีใจพี่น้อง
โอ้ย ดีใจแล้วได้เงิน มื้อวานนี่ป้อยเจ๊สายแดกตายอยู่ บ่ได้เงินสองสาม
เอาหันมาขอบ
บ่เฮ้ย
ใหญ่ใจดี
มึงก็บ่อยากแบ่งกูนะบ่เฮ้ย
โอ้ย มันสิแบ่งไปให้หยังลูกผัวกับบ่มี
อ้าวบ่มีลูกมีผัวเกิดแข่งก็ใช้เงินแต่ว่า
บาทพุ่นได้300 บาทเด้อมื้อนี้เจ้สายแดกเข้ามาขายผักขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้
เจ้าบอกเขามาว่าปล่อยให้เจ้าตาย
อ ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งปีใหม่ปีเหมือนให้ร่วมรวยกว่าเก่าจะสินมาซอยแม่ใหญ่ท้องอีกปีหน้า เทิงผู้ถือกล้องเทิงผู้มา
อ่า
โอ้ยสาธุเฮ้ย
เจ้าของอัน โทรกล้องนี่คือกันให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานให้อยู่ดีมีแห้งให้มันคงหงแก่น้ำกันเบิดกูคนมันยืน
อย่ามาว่ามางกคนขน้องแกนะผัวบ่มีผัวตายแล้ว
บ่ได้ เว้า ให้มีความมั่นคงน้ำกันนี่หักแพงกันนี่บ่ได้เว้า
เออ
เออ
ประเภทว่าทั้งผัวน่ะบ่ต้องเอาเข้ามาในชีวิต
เออ
แต่แม่ยายทองนี่เว้าได้แม่ยายทองก็ยังบ่อยากมีผัว
ผัวตายเบิด อ่ะ
อ้าวว่าในนั้นติเฮ้ย
อีลูกเอ้ย
ตัวจะไปว่าได้เฮ้ยเขาได้ยิน ก็ปาดคอตัวได้เฮ้ย
บอกว่าขอบใจหลายๆ
อัน เบิดเงินซ้ำสิจ่ายค่ากล้วยกับหน่อไม้กับบาทนี้เอาเรื่องเงิน100 บาท
ผัวเป็นยังจะบ่อยากได้เนาะคือมา
เงินกีบบ่มีซ้ำบาทนี้
โอ้ยเว้าหยอกกันลิ้นนี่แล
อยากได้ผัวแท้
หน่อไม้11 ถุง
้วพี่น้องเอ้ย
คือมาอยากได้ผัวแท้คือบ่ได้
เดี๋ยวจังไร เดี๋ยวจังไรต้นนะ
เดี๋ยวบ่ยากดอกก็เว้าหยอกกันลิ้นแล้วบ่เว้าหยอกก็บ่ได้หัวพี่น้อง
เงินหมด
เขา
แมน
ซ้ำ
บ่ได้เว้าตัวจริงดอกเว้าหยอกกันลิ้นเขาเอ้ยก็เลยกินหูแห้งเขาเอ้ยอยากมีผัว
เอาหยอกกันเล่น สะเอื้อยเพิ่นอยากมีผัวบ่
เขาเอ้ยก็อยากมีผัวก็เลยเว้าแกล้งใส่เขาเอ้ยพี่น้อง
ผู้มีแล้วเพิ่นบ่อยากมีบ่ผู้บ่มีเพิ่นอยากมีบาดนี้
ตัดใส่มันเต็มถุงโลด
<coughs> โอ้
ผู้บ่มีหั่นน่ะอยากมี
เฮ้ยมันบ่ได้เอาผัวเป็นตัวเป็นตนดอกนั่นน่ะ
อีไอ้กูเห็นเงาหนึ่งบักใหญ่อีไอ้พี่
ใช่
เอาไปเอาโลดเอาใหญ่ๆนะมักของใหญ่ มักของใหญ่นะเอาโลด
กินก็ง่ายง่ายได้
นี่นะ
เออนี่
อุ้ยจะเป็นมึงตาบ่ถึงเที่ยวมึงเลย
นี่นะมีแต่เงาใหญ่ๆขาวๆ
เอาแล้วเอาแล้วไว้ให้เราขาย
พอแล้ว
เอาใส่
โอเค2ถุงเลย
ว่าดูสิ
ไป
สิไปหิวหน่อไม้อีกสิไปหิวเอา
บ่จัก ทางกล้วย บ่จักทางกล้วยทางหน่อไม้ยาย
ในถุงน่ะ
ยายกล้วยสิเอามือจะได้จับบ่เฮ็ดอันนะให้
เฮ็ดได้ไร
ใส่ถุงบ่
ถุง
กล้วย
แต่ท้องหิวเลย
ใหญ่บ่ท้องหิวบ่
เออ กล้วยหาหวี หน่อไม้ มื้อเอามื้อหน้าสิก่อนแล้วมื้ออื่นจังเอามาวัดเนาะ มื้ออื่นจังเอามาวัดต่างหาก
ไปเอาใส่ได้บัดพักอีกหาถุง เอาไปแบบไรเอา กล้วยเอาใส่ถุงหิว
<coughs> อ๋อ
ตอนพักตอนนี้เนาะ
ออกไปลูกละ
ส่วน
เฮ้ยดำตัวนี้เฮาก็คั่นสมได้เด้อเฮ้ย
ห้อยบอกละ
เอาคั่นใส่กันกับผักตัวมึงเก็บ
ไป
ไป
ซับเบิดแหละ ออกมาออกมา
เหลือเป็นหนี้เพิ่นตะค่ากล้วยกับหน่อไม้ เฮาบ่มีเงินกีบมาให้เพิ่นเออบ่มีเงินมีเงิน 100เดียวในถุง
เลย
ไป
เมื่อไปนำเอาเครื่องลิ้นหายได้อันนี้โอ้ยจะซับนี่สิ ลูกอีเจียงร้านอีเจียงเอาเครื่องลิ้นเมื่อเราหายอยู่ฮะ
โอ้ยของโตนะนี่นะ
โอ้พวกเอง อันน่ะบ่อีก12โตในสุ่มนะ
ป้า อุ้ยเฮ้ย พอดีเป็นตะกินนะเฮ้ย
ถือมายายถือมา
10 โต 10โตอันนี้ อันนี้บอกอีก12แม่นเผาอยู่ฮะ
สาวเอื้อยเก็บหมากตะลิงปิงเมื่อกินน้ำพี่น้องเอ้ย
มาเครื่องพ่อบ่นะมาเครื่องโอ้ยบอกว่าความดกนั่น
หมากเฟืองน้ำ อ๋อ
มาค้นเอาแน่
โอนมาท่านนี่มาที่นี่ปิ้งเบิดแล้ววะค่ะ
ว้าโธ่กินหมักสลิงปิ้งนะ
อืม
มากินได้กินดีแท้น่ะ
สิ เอาเมื่อจังได้บาท
ว่าเราเอาเราเบิดเบิดเบิด
เอาเมื่อจังได้บาท
ว่าจะได้
เอาตั้งเฮียงกันด้วยเหี้ย
เบิดเบิด
<laughs>
มันก็เอาเมื่อบ่ได้เลยเบิ่งมากล้วยกับผมกล้วยหน่อไม้คนไม้ได้เมื่อมันเป็นลำลูก เอาเมื่อก็ได้นี่
บ่ได้ก็ให้เอามือ
บ่เฮาว่าหน่อไม้น่ะป้าไว้นี่ก่อนหาถุง
แล้วแต่
มือจะเอาลงวัด
หรือเนาะ มันเอาเมื่อยากเด้
มือเอาลงวัด
โอ้กล้วยกะ
นี่เดี๋ยวเอาตัวทงตัวหาเนี่ยเอาทงตัวหกนี่มึงอ่ะ
เอาทงตัวหกในเมื่อทงตัวหานี่เอาไว้
ทงตัวหานี่ก็เอาไว้
เดี๋ยวตัวนี้เฮาสิเมื่อยืมเงินพอที่แท็กมาให้เด้อยาย
โอ้ย
กล้วยกับหน่อไม้เด้อเฮาเป็นหนี้จะไว้เด้อ
ยามใดก็ได้
โอเค
ยามใดก็ได้
อันพัวมึงเอาไปหา
ยะ ก็สิจ่ายก่อนนะย่านเพิ่นบ่มีเงินใช้ย่านเพิ่นอยากซื้อกาแฟกินน่ะเด้ เดี๋ยวจะจ่ายให้เพิ่นก่อน300ตัวพักเนาะแต่ตัวกล้วยกับนี่ยังบ่ทันได้จ่าย <coughs> ไป เฮาสิเอาเขามาวัดวีหนึ่งเนาะมื้ออื่น หรือมื้อได้ว่างหรือเอ้ยมื้ออื่นหั่นนะเฮ้ยเอามาไว้ให้เขาหั่นนะ
มื้ออื่นแล้วมันก็พอดี
โอเคกับหน่อไม้หาถุง
เฮ้ยจะตัวเจ้าเมื่อยังวีหนึ่งกับอันหน่อไม้นะ
เอาไว้เด้อสวีหนึ่งมันหนักยาย
เอาป้า
เนี่ย
เอออ้าวเออ
จัดหายขนาดบ่จัด
จะเอาเขาไว้คือเก่าเด้อ ตัวนี้ลงวัดถูเพิ่นวีครึ่งให้อีกมันบ่พอ วีหนึ่งกับครึ่ง
ตัวนี้เอามือนี่
หกถุง
ปาด
หิวเอาโอ้ มันคือหนักแต่เฮ้ยตัวนี้เฮ้ย เอามึงเอาต้นมันหนัก
ไม่หกทงตัวนี้หาทง
เออ
ตัวนี้สิ
ต้นน่ะเจ้าสุกเขาไว้คือเก่า
ตัวนี้จะเอาไปไว้แฟนเพื่อนหัน
<coughs>
เสียคนขาด อันนี้
มันก็มันขาดเถอะเสือขาดยังวะ
มืออื่นมาเอาลงเด้อกล้วยนี่มันเละได้
โอเค เออมื้ออื่นสิมาเอาลงมันสิเละ
อย่ามันเละ
สิมาเอาลงแต่เช้า
มันเละมันก็บอกได้กิน หน่อไม้
โอเคค่ะ
หน่อไม้กับกล้วยนี่
เอาเมื่อแบบได้แบบ
เอาใส่กระตารถอีเอี้ยน้ำอันพักนะถุงหนึ่งนะกล้วยนะให้อีหลาหิวเอา
จัดขึ้นรถ
อะไรอะ ไป ไปพี่น้องเมื่อก่อนบาดนี้
เจ๊สาแดกสิเมื่อละพี่น้องเอ้ย
ลุงกลมเอาให้เอานะแม่หยิบเอาละแม่
บ่อยาก
จะเพิ่นได้มาแต่ไสยังวะ
คือได้ขนมบ่
อุ้ย มักม่วงยังอันนี้
มะม่วง
ลุงเสี่ยวเอาให้ยังวะจะเพิ่นได้มาใส่
เอามาแต่อันนั้น เงื่อนสลอ
เอ
มะม่วงอันพันพระเจ้านั่น
อ เออเออเพิ่นว่านี่เด้อสะท้อนเอามากินเพิ่นว่า
เอาเห็ดได้อันนี้จะเอาใส่อยู่บ่นี่
บ่เฮาบ่ใส่กระตารถเฮา
บ่ได้สมได้หมักอันนี้นะ
มาฮอดแล้วพี่น้อง อีแย่มันบอกว่าทำลายกระเทยมันว่า
ลายกระเทย
<laughs> ทำร้ายกระเทย
บาด เอาประแดกมาหัวสลดหนูอีก
เดี๋ยวอาจารย์มาโจกออกด้วยละ คุณพี่บอกว่าไปให้ยายแปรวีหนึ่งให้ซะเอื้อยวีหนึ่ง แต่ว่ากวนมีหาวีแต่วี
อุ้ยอุ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
บ่ใหญ่ปานใด วีบ่อยากใหญ่ปานใดเพิ่นก็ เออนี่เด้
นี่เฮาสิประสดเท้าเอื้อยก่อนนี่เท้าเอื้อยของเจ้า
หาบ่ได้เห็ดเนาะมันเห็ดเอง
ขอบคุณค่ะ
หาเห็ดเนาะใด
ขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะครับ
ปู่กับพาริวมา
สิไปหายายแปรวีหนึ่ง
มาแล้วเขาก็อ่านเฮือนจะรอ
เฮ้ยไส้มากล้วยหาวีคือเลือแต่สี่คือเห็นแต่ คือมีแต่สี่หาเออแม่นเลยเนาะ
หาเนี่ยแหละ
สามสี่วีเนี่ยละบีเอาลงวัดนะมาดิ สาม สามสี่หาเออแมนแมน เออแมนแมนสิไปหายายแปร <coughs> ตัวนี้เฮาสิกินกับเจดำ
จะเคย กินเบิร์ด
มื้ออื่นก็กินได้มันสุกไปแล้วนี่สุกไปเลย ตัวสุกตัวบ่ เป็นหยัง
ถูกตามพากันไปบ้านโพดมาจ้ะ
เฮิงบ่ได้
มึงไหนนี่แหละไปหากนมา
สู้น่ะ พาอยู่เที่ยงซะ
ไปน้ำบ่อฮี
อ๋อมึงเออบักไข่มึงบักไข่น่ะอยู่สวน บักไก่น่ะทูบอยู่ตาน่ะ ตาย
อย่าจูนให้มันเด้อบักน้อยๆช่องโตนั้นปู่ว่าได้แม่ก็บ่จูนให้
บ่หายติน่ะ
แล้วไปนั่ง
มื้อนี้ติตามมีหยังมี
บ่หายติ
ไม่สิบ่ให้แล้วได้
โอ้ใจแม่นสะอาด น้าสายเบิ่งหาลูก โอ้
จูนทำแน่ปู่แล้ว
เอาลูกไปกับบ่กุ้มจะแม่นสัวโอ้ย ลูกกูจนตาแดง บ่ล่ะบักหำน่ะบ่เคยเข้าวัดบ่ลูก <laughs> บ่เคยเข้าวัดละทูบจูดตาบ่ลูกน้าสายเบิ่งให้ถ่าเบิ่งก่อนลูกเบิ่งเบิ่ง หันมาดูหาดำ ป้าใครแต่บ่ถือหน่วยตาเนาะสู้จะแม่นสะอาดจนตาโป โอ้ย
เอานวดจะหายเด้อนวดก็อยู่นะพุ่นแหละที่ตู้
ใครอยู่มันมาจับหน่วยตา
เออมีอยู่เด้ในเทียงหน้านะ นั่นกระปุกครีมนะ
ป้าพี่น้องเอ้ย
หยดตาให้นำเด้อเด้อ
เตรียมสลองอย่างใหญ่อีกมื้อเอิญป้าคุณพี่เอ้ย
ขอแป๊บเพียนเด้อมื้ออื่น
ซาเอ้ยเอาอะไร อีใหญ่จะเอาอะไรลงมาพรุ่งนี้เครื่องดื่มใช่ไหมคะ เครื่องดื่มใช่ไหมคะ อันแม่ประกอบปลาแดกกินสมนี่ มึงผู้หมักกินน่ะ ขันมือนะมากินของกูจนเมิดบอกว่ามันน้อย
3 4มาทำไปอิ่มซ่า
ขอบคุณคุณพี่ละลายเด้อ คุณพี่ซื้อมา มากินปีใหม่หมูกระทะ
เอามาขันสม
ขันสมแน่ฮะและตัวนั้นน่ะเด่นนะ โอ้ยเอาพี่น้องเก็บภาพไว้เพียงสำนีเด้อพอกันคลิปหน้า สบายดี ละละละขึ้นมาเข้าในลูก เข้าบ้านมา